สวัสดีครับ ผมธาดา TDD AUTO ครับ แต่งทิ้งท้าย EP หนึ่ง ครับ ซีรีส์นี้ เร็วๆนี้นะครับ มิตซูบิชิไทรทันโฉมใหม่ใกล้จะเปิดตัวแล้วครับสำหรับรถผมโฉม สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องมีการแต่งทิ้งท้ายกันสักหน่อยนะครับ ในส่วนของทั้งความจำเป็นและการ Upgrade ออปชันต่างๆ EP แรกนี้นะครับ Upgrade ในส่วนของที่จำเป็นนะครับ โดยปัจจุบันนี้นะครับ รถผมวิ่งไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณครับ กับระยะเวลา ห้า ปีกว่าๆ ตอนนี้เมื่อเดินทางตอนกลางคืนนะครับ มีการทำทางกันอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ ในถนนหนทางในประเทศไทย ก็จะไปเจอปัญหาถนนที่มีเฉพาะเส้นกึ่งกลางครับ ถนนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ วิ่งถนนแบบนี้บ่อยมาก ซึ่ง การช่วยเหลือหลักๆของเรานะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางก็คือไฟหน้า ตอนนี้ไฟหน้าติดรถนะครับ ก็เสื่อมสภาพไปตามการตามกาลเวลาและการใช้งานนะครับ ตามระยะทาง วันนี้ผมจะมา Upgrade เปลี่ยนหลอดซีนอนติดรถนะครับขั้ว D5S เป็นหลอด LED Upgrade ครับ โดยตัวนี้ผมสั่งผลิตมาเองนะครับ เอามาลองใช้เองก่อน แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ผมจะล็อกการตั้งค่าของกล้องไว้ คงที่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูความสว่างก่อนเปลี่ยนกัน ตัวนี้เป็นไฟหน้าเดิมๆนะครับ ตอนนี้ ถ้าเรามองจากการสะท้อนตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ายังสว่างนะครับสำหรับโคมซีนอน ตัวนี้กินไฟอยู่ตามสเปคเนี่ยกินไฟ ยี่สิบห้า วัตต์ ความสว่างก็ จริงๆมีเพียงพอนะครับ แต่ว่ามันพอมันไปเจอทางที่ทางที่ทำถนนใหม่ๆแล้วเส้นถนนไม่ชัดนะครับ มันจะมีปัญหา มาดูสภาพปัจจุบันนี้ก่อนนะครับ ก็ ถ้ามองจากโคมภายนอกของผมนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ทั้งสองข้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ใส่ฝาครอบเลนไว้นะครับ ตอนนี้ถอดออกแล้ว เพราะว่าฝาครอบเลนก็จะมีการทำให้แสง drop แต่ก็เป็นการป้องกันโคมที่จะแตกหักนะครับ ตอนนี้ถอดออกไปแล้ว สำหรับโฉม สองพันสิบเจ็ด นะครับ รุ่น Plus นะครับ จี แอล เอส ด้านในโคมจะเป็นสี เทาดำนะครับ ยังไม่ใช่รมดำแบบรุ่น Athlete ตัวนี้เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีแผน Upgrade ให้เป็นโคมรมดำแบบ Athlete ปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ตอนนี้ยังเก็บไว้ก่อนครับ ในการเดินทางเราก็จะเปิดได้เฉพาะหลอดไฟต่ำธรรมดานะครับ ส่วนสปอตไลท์ของผมเองที่ติดตั้งไปตัวนี้เป็น light bar เป็น driving light นะครับ มันก็ยังยังเปิดในทางถนนหลวงปกติไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นถนนที่เป็นเส้นออฟโรดเนี่ย อันนี้ผม ใช้เป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่งสว่างกว่าไฟหน้าเดิมๆมากครับ แล้วก็รวมถึงเปีย Quad แปด Q Light ตัวนี้ ก็ช่วย ในเส้นทางที่เป็นแบบไม่มีไฟทางและไม่มีรถวิ่งสวนมานะครับ ทางหลวงทางหลวงชนบทต่างๆ ก็ ใช้ควบคู่กันไปตามสถานการณ์นะครับ แต่ว่าในถนนหลวงปกติเราจะใช้ได้ก็เฉพาะไฟต่ำ ปัญหาก็เกิดนะครับ ก็คือมันตอนนี้มันเสื่อมมันก็ไม่เพียงพอแล้วครับ เดี๋ยวเราไป Upgrade เป็นตัว แอล อี ดี ตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็สั่งผลิตมา สเปคตัวเลขที่เป็นค่าความสว่างนะครับ ผมว่า เราไม่จำเป็นต้องพูดกันหรอกครับ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันว่าเปลี่ยนแล้วมันแตกต่างไหมมัน ไฟมันลงถนนชัดเจนไหมครับ มากกว่าเพราะว่าการเคลมตัวเลขนะครับ ที่ข้างกล่องนะครับ เราจะเขียนยังไงก็ได้นะครับ ถ้าเอาทางการตลาดมันจะเขียนยังไงก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไฟมันต้องสว่างแล้วก็ลงพื้นถนน แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญ ไม่แพ้กับความสว่างนะครับ ก็คือความคงทน คือรถวิ่งไปนะครับ ในเส้นทางต่างๆนะครับ ไฟมันจะต้องไม่ดับไปโดยไร้เหตุผลนะครับ เพราะว่ามันก็อันตรายถึงชีวิตนะครับ ถ้าไฟหน้าเราดับไป ตัวนี้งานก็สั่งมา เป็นแบรนด์ TDD เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้จำหน่ายนะครับ ขอทดลองใช้ให้จบใน มาตรฐานของผมเองก่อนครับ ไปดูวิธีเปลี่ยนกันครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนครับ พอดีว่าผมมีโคมของ TRITON Athlete โฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ เบิกมาเก็บไว้ สำหรับอนาคตที่จะ Upgrade ครับ สังเกตว่า Athlete ปี สองพันสิบแปด ครับ ด้านในจะเป็นสีดำแล้วนะครับ เป็นโคมลมดำ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหลอด เปลี่ยนหลอดนะครับ ที่โคมนี้ให้ดูนะครับ ไว้เป็นแนวทาง เพราะว่าที่รถนะครับ มันจะมีมุมที่จำกัด มันจะดูไม่ชัดเจนครับ ช่องของหลอดไฟต่ำจะเป็นช่องนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีสติกเกอร์สีส้มติดอยู่ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนฝาครอบเปิดออกมา เราก็จะเจอ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือชุดหลอดของเดิม จะเป็นฟิลิปนะครับ มาดูสเปคกัน หลอดเดิมจะเป็นฟิลิปนะครับ สเปค ยี่สิบห้า วัตต์ครับ สิบสอง โวลต์ เราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะได้หลอดนะครับ แล้วก็ ถอดปลั๊ก จะมีเขี้ยว เขี้ยวล็อกของปลั๊กอยู่ด้านนี้นะครับ ถอดออก อันนี้คือปลั๊ก แล้วก็อันนี้คือ หลอดเดิมนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวปลั๊กตัวผู้ที่อยู่ที่ที่หลอด เทียบขนาดกันนะครับ อันนี้คือขนาดที่ผมสั่งผลิตมานะครับปลั๊กก็จะอยู่ในตำแหน่งตรงกัน ตัวโคม ตัวหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ สัดส่วนมิติ เท่ากัน ส่วนนี้จะเป็นส่วนระบายความร้อนของตัวชุด แอล อี ดี ด้วยนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ทำย้อนกลับครับ เสียบปลั๊กกลับเข้าไป ปลั๊กจะมีร่องล็อกอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ วางกลับเข้าไปครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา เมื่อเข้าร่องแล้วนะครับ หมุนตามเข็มจนเข้าล็อก เป็นอันจบนะครับสำหรับการ เปลี่ยนหลอดนะครับ ตรงนี้มันจะดูไม่ยากนะครับ เพราะว่าเรามีพื้นที่ในการทำงาน ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ จากหลอดเดิม Xenon ยี่สิบห้า วัตต์ เป็นหลอด แอล อี ดี Upgrade ความสว่างเทียบเท่า ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ขั้ว D5S ถ่ายเปรียบเทียบกันนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น แอล อี ดี ครับ ฝั่งขวาฝั่งคนขับจะยังเป็นหลอด Xenon ของเดิมอยู่ อุณหภูมิแสงนั้นแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แอล อี ดี จะขาวกว่านิดหน่อย แต่ความเข้มที่จุดกึ่งกลางของแสงนะครับ แอล อี ดี มีมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปดูบนถนนกันครับว่าเปลี่ยนสองข้างเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร สำหรับฝั่งคนขับนะครับ การเพิ่มพื้นที่ให้เราเปลี่ยนหลอดไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือการ ถอด ฝากรองอากาศออกนะครับ ขยับเปิดเปิดพื้นที่นิดนึงครับ มือเราก็จะล้วงเข้าไปถึงฝาครอบของไฟหน้าได้ง่ายขึ้น ตอนนี้เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี Upgrade ทั้งสองข้างแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ จุดกึ่งกลางของไฟนะครับ สว่างขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็แสงจะออกเป็นแสงขาว หกพัน เค นะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือไฟสูงมาดูครับ ไฟสูงนะครับ มีลักษณะของลำแสงที่ สว่างขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าของเดิมนะครับ ไฟสูงจะไม่ชัดแบบนี้นะครับ ไปดูบนถนนกันดีกว่าครับ ตอนนี้เปิดไฟต่ำนะครับ แล้วก็ไฟสูง ในมุมมองของคนขับครับ เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูครับ อันนี้ปิดไฟนะครับ เปิดไฟต่ำครับ ไฟสูง เดี๋ยวถอยดูบนพื้นถนนกันครับ มาดูแสงที่ลงพื้นกันครับ ฟิล์มบานหน้าผมก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรองแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ระยะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรครับ ถึงกำแพง โดยส่วนตัวตอนนี้นะครับ แสงลงพื้นชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ สำหรับถนนคอนกรีตที่เหลือก็คือเดี๋ยวผมจะไป ใช้งานตามปกติในเส้นทางที่ผมขับต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งมันต้องเจอการทำทางอยู่เป็นระยะระยะนะครับ การทำทางที่แบบที่ผมเจอก็คือจะมีแต่เส้นปะชั่วคราวที่เป็นเส้นกึ่งกลางอย่างเดียว สำหรับ First Impression ตอนนี้ครับ ถือว่าผ่านเลยครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ การเจอพื้นถนนดำนะครับ การเจอฝนนะครับ ถ้าได้เจอหรือทางที่ไม่มีไฟทางช่วย ไฟทางน้อยมากๆในต่างจังหวัด เดี๋ยวชมต่อเนื่องจากในรถไปนอกรถครับ แสงลงพื้น ทั่วนะครับ และน่าจะดีกว่าของเดิมด้วยครับ เพราะว่าด้านข้างๆที่จากเดิมไฟไปไม่ถึงนะครับ พอเป็น แอล อี ดี ตัวนี้ไฟไปถึงอยู่ครับ มาดูว่ามันจะแยงตาไหมครับ แต่โคมมีคัตออฟอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกังวลครับ มันเป็นคัตออฟของตัวรถ ไม่มีแยงตานะครับ นอกจากว่าเราจะก้มต่ำลงไปที่พื้นนะครับ แบบนี้ แต่งทิ้งท้าย EP หนึ่ง จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ Upgrade หลอดไฟหน้าจากเดิมหลอดซีนอนขั้ว ดี ห้า เอส เป็นหลอด LED Upgrade ขั้ว ดี ห้า เอส แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการใช้งานนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรมันดีหรือมันไม่ดีอย่างไรใน อี พี หลังๆ ถัดจากนี้นะครับ ขอไปลองใช้งานให้ครบทุกสถานการณ์แล้วมั่นใจเมื่อไหร่นะครับว่าพร้อมจำหน่าย ผมจะมาอัปเดตทางหน้าเพจและทาง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับแต่งทิ้งท้าย เดี๋ยวรอชมกันครับว่ามันจะมีอะไรให้ทำทิ้งท้ายก่อนที่โฉมใหม่จะเปิดตัวกันบ้าง แล้วฝากติดตามผลงานทาง Channel ธาดา TDD AUTO นะครับ และฝากอีกหนึ่งช่องทางการ Upgrade option นะครับทางเพจ Facebook TDD AUTO นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ